แล้ว ให้เขาใส่กางเกงใส่เสื้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วิถีไทยมื้อนี้ กับพาท่านมาตึกป่าหนองเก่าเนาะนี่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  แต่ว่าแต่ว่าบรรยากาศของ ตะวันรอนก็สิบ่ค่อยได้เห็นได้นี่ มื้อนี้เพราะว่า ทัศนวิสัย
โอ้ยอย่าเพิ่งเดินเข้าไป
บ่ค่อยดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้เบิ่งนู้น ท่านผู้ชมเอ้ย บรรยากาศ ตะวันรอนที่หนองหานนี่ก็ หาชมได้ง่ายอยู่แต่ว่าก็จะง่ายเสียทีเดียวก็ไม่ใช่เนาะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
เออ ไม่ใช่เพราะว่าการที่เฮาสิได้ป่านี่ มันก็จะต้อง มีความพยายามเนาะครับ ภาษาโบราณเพิ่นบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน อ่า ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นแม่นบอกท่านผู้ชมเอ้ย ปานกนางแอ่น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 ไป เบิ่งนู้ดิ ทลาเล่นลมท่านผู้ชมเลย เออเฮ้ย แต่ว่าท้องฟ้าเมื่อนี้นี่ เป็นสีอยาก เห็นบอกเอ้าผู้ผู้ผู้ ปาโถ
ถ่ายให้
อือ
ถ่ายให้
ผีลึกแล้วท่านผู้ชมเอ้ยอืมเอา มาชมตึกป่าพร้อมท่านผู้ชมเลย อืม
โอ้ไม่มีพระไม่มีพระที่เลยโอ้
มา อืมมาตึกป่าพร้อมเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งป่าไปพร้อม โอ้อาจจะได้ปลาเมื่อกี้ปลวกมาใส่ ถ้ามันเห็นเหยื่อมันสีแล่นมาสั่งนะ
ก็ลงไปเอาบัวให้หน่อย
น้ำมันลึก ระวังงูเด้อ ขึ้นมาเลย งูงูงูอยู่ในใต้พื้นนั่นน่ะ
เนี่ย
เออ
นี่อยู่นี่
นั่นแหละระวังงู เบิ่งท่านผู้ชม มาเบิ่งนกบ่นี่ฝูงนกได้ท่านผู้ชมเอ้ย ตะวันกะร้อนร้อนนกกระบินกลับรังครับเบิ่งหนูผู้ ฝูงนี่ ปาโถ พุ่นนะ กำลังจะกลับรังแล้วท่านผู้ชมเอ้ย พุ่นนะ
น้องหานี่เป็นพญานาคไม่ใช่เหรอ
โอ้ โธ่ นี่นี่นี่เอา ตะวันกับพี่ลึกครับมื้อนี้ ความสวยงามนี่สิเป็นลักษณะคล้ายๆแบบอ่าแบบใดล่ะ มีความมืดซ่อนอยู่ในความสว่างพูดว่า ปา โธ เออ ก้อนเมฆเห็นเบาะท่านผู้ชมก้อนเมฆนี่ก็สีมืดมืดครึมครึม ฝูงนกฝูงนี้ก็บินกลับรังบังหนูนี่ท่านผู้ชมเอ้ย ปาโท ฟังเสียงเบาๆเออฟังเสียงเงียบๆพาดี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 นี่นี่นี่ นี่ท่านผู้ชม ปากลุ่มนี้ก็มาทางนี้ ปื้ยมื้อนี้พระอาทิตย์นี่มีแสง ที่แบบรัศมีขึ้นมาเนาะท่านผู้ชมเนาะ นก กะทยอยบินมาเรื่อยๆเป็นกลุ่ม นะหมู่ใหญ่ๆ อ่านี่นี่สองตัวนี่ก็สวยครับบินตัดแสงพระอาทิตย์ อือหือ นกคลื่นนี้นี่น่าจะเป็นพันท่านผู้ชมเอ้ยนี่นี่กลุ่มนี่ น่าจะเป็นพันนะเป็นพัน เออปา โตนะร่อนงามขนาดครับ กระพือปีกสามสี่เทื่อแล้วก็ ปล่อยให้ปีกค้างไว้บางนกผู้เขาเรียกว่าร่อนมันกำลังร่อนเนาะบิน เฮ้ยมื่อนี้มาเบิ่ง พระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็เบิ่งนกบ้าเทยับเข้าไปใกล้ๆเนาะท่านผู้ชม ปาโท มือนี้มาเบิ่ง ธรรมชาติของนก
มาก็วิ่งแล้วฝูง
เอ้ยนกอันนี้เป็นนกเป็ดน้ำได้ท่านผู้ชมเอ้ยเป็นนกเป็ดได้ เออ นกเป็ดนี่ บินมาเป็นหมู่ใหญ่ๆนะพูนะปา โทผู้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  คืนนี่ บินมาเป็นสมองพูละอ่าพูนะปากลุ่มนั่นก็ไปทางพุ่นท่านผู้ชมพูนะ ที่มันตัดอยู่กับแสงอาทิตย์เห็นบ่อือหือ กลุ่มนะ เอาซูมเข้าไป ปาโท พิลึกพิลึก วิถีไทยเพิ่นว่า พระอาทิตย์ในวันนี้เนี่ยมันดูแล้วสบายหูสบายตา อ่าดูนกดูนกด้านนี้ด้านนี้ พุ่นนะปา โท ท่านผู้ชมเอ้ย อืมถึงเวลาของพวกเธอกลับบ้าน เออเฮ้ยชีวิต มันบ่แม่นธรรมดาครับ การ กินอยู่การยังของนกนี่มันก็ตื่นเช้ามากก็ออกไปหากิน ยามกลางเว้นเออยามกลางแรงๆนี่ก็พากันบิน กลับนะ เอ่ออาจจะเป็นคู่ไผคู่มันหรือว่ากลุ่มไผกลุ่มมันนะปาโทมาเรื่อยๆได้ท่านผู้ชมเอ้ย เออ แต่เฮาก็บ่ทิ่ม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 ตะวันรอนที่หนองหานเนาะ เออเฮ้ยแสงพระอาทิตย์ พูนะพูนะพูนะ โอ้ท้อสองตัวนี่คือพิลึกแท้ท่านผู้ชมพูนะ เอ้ยงามขนาดครับ ปูแหลทางผู้ บ่ได้สองครับบินมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆเออเฮ้ย จัก แบบใดเนาะธรรมชาติของนกครับบินมา แล้วก็บินไปครับอันนี้บินกลับอันนี้อ่าบินไปหากินเป็นกลุ่มเป็นหมู่ ปา โทพูนะ ยังบ่ได้จบโตสุดท้ายสุดท้ายก็กำลังมาพูดนะ จ้าฝูงไปตัวนะจ้าฝูงครับ ถ้าเราฟังเบิ่งสิได้ยินเสียงนะท่านผู้ชมเอ้ย ได้ยินเสียงนางแอ๊กแอ๊กแอ๊กเพิ่นคุยกันเพิ่นคุยกัน เออเพิ่นคุยกัน เออพูดนะ ถ้าเราฟังเบิ่งคักๆมันสิได้ยินเสียงนะ จะเป็นการส่งสัญญาณ เออเอานางแอ่นสองตัวนี่เพิ่นบินสวนทางมาอีกนี่ เออแม่นอย่างบ่นกนางแอ่นหรือนกหยังนี่ เออเฮ้ยตัวนี้มาเดี่ยวเลยตัวนี้มาเดี่ยวมาเดี่ยว เออเออ มาเป็นกลุ่มพน้าทางผู้มาแห่งกลุ่มใหญ่ท่านผู้ชมเอ้ยยังบ่ได้จบ ปาโถ อ่าคลิปดูนกบินกลับรังนี่ยังบ่ได้จบอือหือเรื่อยๆเรื่อยๆวิถีไทยเพิ่นว่าวันนี้มาคุ้มค่าแล้ว อ่ามาชม มาชมนกบินกลับรังนี่เป็นพันๆครับท่านผู้ชมเอ้ย เออบ่ได้แม่นเป็นร้อยนะนะ เออเป็นพันกลุ่มนี่ มาเรื่อยๆผู้น่ะจ้าฝูงก็บินมา ไก่มาเต็กเจิด เปย เฮาเห็นเครื่องบินมันบินอยู่ บัดนี้มาเห็นนก กลับมาเบิ่งกลับมาเบิ่งท่านผู้ชมยังบ่เบิดนกเนาะยังบ่เบิดครับยังบ่เบิด มาเบิ่งตะวันรอนก่อนนี่นี่แสงพระอาทิตย์ เฮืองขึ้นทางด้านทิศตะวันตก อืม วิถีไทยก็มาตีป่าให้ท่านผู้ชมเบิ่งย้ายมาทางนี้แน่เนาะ เออมาเบิ่งดองนี่มาเบิ่งดองนี่ ตีเอ้ยตีปลากะเบิ่งไป เบิ่งไปพร้อมตีปลาไปพร้อมได้ท่านผู้ชมเอ้ยอืม นี่นี่นี่ เอา บ่มีบ่ตัวใหญ่ๆโดดปลัวใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะ เออเอา มาเบิ่งมาเบิ่งครับ ตะวันก็สิอยู่นี่แหละขมิมขมิมเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ท่านผู้ชมเออ คิมมิมคิมมิมอยู่หั่นล่ะ เอา ซูมเข้ามาเนี่ยจักน้อยก็ได้ อ่าวิถีไทยซูมให้เห็นจักน้อยนึงเพิ่นว่า เวลาตีปลาก็จะได้เวลาปลากินเหยื่อก็จะได้เห็นด้วยเพิ่นว่าเนี่ยอ่า ปลาที่ทุท่านผู้ชมเอ้ยมา มาเบิ่งกันตะวันก็ยังบ่จบเนาะ นกก็ยังบ่เบิดนกมาเรื่อยๆ เออ พวก
พูดดีหนูกลัวเลย มันอยู่ข้างข้างข้างน้ำเลย
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละงูมันจะอยู่ในดงแถวๆนั่นแหละ มันจะอยู่ตรงริมริมตะลิมตะลิมตะลิ่งนะคอยกินเขียดกิน ทุกอย่าง ถ้าเราถ่ายเอาความงามมันถ่ายเลย ต้นบัวดอกบัวเนี่ยแต่อย่าไป
หนูจะเอาไปบ้าน
เออ
จะไปขายบ้าน
โบไปซื้อเอาเลย ปั๊บขึ้นมาแล้ว ถ่ายให้หน่อยภาพหนึ่ง เดี๋ยวส่งไปให้เพื่อนที่ต่างประเทศดู
เอานั่งหรือนอน
เอาแค่ยืนก็ได้
เอาตั้งหรือนอน
ทั้งสองอย่าง
เอาชัดไม่ชัด
นกก็บินมาเรื่อยๆ ตะวันก็ยอแสงเอาเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับมื้อนี้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแหง สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี พระอาทิตย์ก็ตกดินลงไปทั้งพุ่นแล้วมองไกลๆอาจสิบ่เห็นเนาะครับอาจสิบ่เห็น เพราะฉะนั้นแล้วก็ มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมตะวันรอนที่หนองหาน นะครับชมนกบินกลับรังนะจบไปอีก ใน ค่ำคืนนี้สิ่งใดที่บดีเฮาก็ฝากไว้กับพระอาทิตย์ ลงไปฝังไว้ใต้ดินนะฝังไว้ใต้ดิน ตื่นมาเช้ามาก็ให้พบแต่สิ่งดีๆสวยๆงามๆพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะสำหรับวันนี้ วิถีไทยก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง YouTube นะวิถีไทย นอนหลับฝันดีขอบคุณมากสวัสดีครับ ท่านผู้ชม เบิ่งบัวท่านผู้ชมเอ้ยผู้น่ะ คักขนาดครับ ธรรมชาติหนองหาน